สวัสดีครับวันนี้ก็ ไอ้ได้โอ้ผลไม้ ก็นี่ขนาดนี้ก็โอ้ลูกกวารัง ก็ขนาดนี้ก็คือโอ้ลูกกระตอน โอ้กระตอนเสร็จแล้วมาโอ้บวบก็ได้ก็ ขนาดใหญ่วันนี้ก็โอ้จำปาดะขนุนไป ก็ เดี๋ยวไอ้เล่วิธีการเหยียบตุ้งก่อนถึงก็ตัวเดียว ก็ไปไอ้ไอ้ไปได้โอ้จริงโอ้กวารัง การเหยียบตุ้งแบบนี้ก็คือ ผมออกแบบแล้วก็ทดลองผมใจได้พ้นอยู่หลายปีแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเลยกัน ก็ให้เพื่อนตั้งสังเกตไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทิกแซกไปทิกแซกขึ้นลงขึ้นลงไป สังเกตตรงนี้ก็ มุมมันไอ้ขวมมาด้านนอก ก็ตรงนี้ใส่ไปตั้งที่ล็อกไว้แล้วก็ ปั่นประมาณสองถึงสามรอบ ปั่นซ้ายหรือขวาก็ได้ ก็ให้ก้าวไปทางด้านใน เพื่อจะได้เวลาล็อกแล้วมันจะไม่หลุด คือกลไกตัวนี้ก็มันมันอ้อได้ไล่ชนิดมาก ตรงนี้มีโอกาสใช้ซ้ำ รอบที่สองที่ว่าอยู่รวมๆก็เดี๋ยวไปแลกกันอ้อจริงนะครับ นี่ก็ขนาดโอ้กับลูกกวารัง กระจายตุ้งขนาดนี้ก็นี่ก็ลูกกระตอน นี่ก็ลูกกระตอนก็ นี่ก็จำปาดะ คือ ตุ้งมันจะง่ายว่าวงเอ่อวงนี้ก็ปอลูกจำปาดะง่ายก็คือมันจะพอดีกัน อันนี้นี่กวารังก็คือขนาดกระเลือกกัน ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตอน ตัวนี้ ก็คือกานุน กานุนรวมไปถึงกลวยถ้าโตได้ใช้ได้กลวยไม่ใช่อันนี้นะครับตัวที่กลวยก็มันตรงนี้วันนี้เลยก็คือใช้ได้ก็เดี๋ยวไปไล่เตี๋ยวลูกชุมโปกัน การให้เปื่อนเปื่อนเล่คนไก่ ของตาข้อนะครับมีตัวล็อกดึงไว้เส้นหนึ่ง ก็ดึงเปื่อล็อกเปื่อลุด ดึงเปื่อล็อกเปื่อลุดก็ให้เปื่อนสังเกตไว้ ก็ดับเบิลกันตะมันอันนี้ผมดึงลงมาไอ้ต่ำไอ้ไอ้เลยเห็นปาบจัดๆพอเมื่อวานตั้มไปเดียวคลิปหนึ่งก็ต้นกลางเบินมันเล่นไม่จัด ก็ให้เปิ่นเปิ่นสังเกตเลย ก็ให้สังเกตตัวล็อกตัวรุดนะครับ เสร็จแล้วก็การแต่ว่า มันมันจะไม่ไม่ยุ่งเหยิงตัวนี้ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยคือจะทำมาไหน จริงๆใจไม่ไปเลยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ไปตัดไม้ไป ก็เดี๋ยวไปได้อีกโอ้จุ่มโปอีกอีก อีกครั้งหนึ่ง นี่วิธีการเปลี่ยนก็คือบางองศาก็ต้องตายแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเออครับ อันนี้ใช้สำหรับอ้อเป็นเป็นพวงเลยอันนี้อ้อตัวนี้ไว้อ้อกระตอนนะครับแต่ว่า จะมาอ้อจุ่มโปแบบเป็นพวงได้ พอปีก่อนผมได้ ลองอ้อไปแล้ว การนี้ตำแหน่งของยาง ตำแหน่งของยางก็คือมันล็อกไว้เปลือกแม่มันมันรึงรังเล่งแบบป่าท่าบ้านเราปากใต้ก็คือรึงรัง การนี้ ระบบ คือมุ่นมุ่นมุ่นเป็นเปลือกมันไม่รุดกับตัวนี้ ก็ให้เป็นเปลือกแหล่ออกข้างบน อ้อแบบเป็นพ่วง ดึงที่เรื่องเปลือกรุด ครับเนี่ยมาเล่เตี๋ยวไปก่อนแล้วครับ ก็มันมันเป็นอยู่ไล่รุ่น ก็ก็เปื่อนๆกดแจ้กดไลค์กดติดตามคลิปนี้นะครับ ก็ตาจองของผมแล้วก็คือเปิดสำหรับเปิดไหม ก็ให้ก้าวมาเลยก็ตั้งพยัญชนะกันสำหรับเปิดติดตามอยู่แล้วก็เอ่อก็พุ่นนะครับนะก็ผมจะทำคลิปที่ มีประโยชน์ลงไปเรื่อยๆก็ขอให้ท่านสนับสนุนการใกล้การตั้งประหยัดน้ำนะครับนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ